เอาข้าวผัดก่อนเนอะแล้วก็ต้มย
วันนี้ฮะเราอยู่ที่ร้านคุณต่ายฟินฟินนะฮะ ช้าหน่อยอร่อยแน่
ำครับ
ช้าหน่อยอร่อยชัวร์นะฮะ อันนี้นี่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 วันนี้เราเราสั่งเมนูไปแล้วนะ อ่า อยู่ในท่ามกลางนี่ร้านปิดกี่โมงครับเนี่ย
เราสามสี่ทุ่มอะค่ะ
สามสี่ทุ่มนะครับ
แล้วเสาร์อาทิตย์ก็เลยประมาณเที่ยงคืน
โอ้เหรอครับนะครับ โอ้ร้านนี้อยู่ริมชายหาดบางแสนนะ นี่นี่แม่ตายพี่ตาย เราเราอยากได้ข้าวผัด
ได้ค่ะ
ข้าวผัดนะครับ
ค่ะ
ข้าวผัดนะครับ
ข้าวผัดปูเนาะ
ข้าวผัดปูครับเดี๋ยวเราจะดูซิว่า ทำแบบไหนกลยุทธ์แบบไหนครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
อ่า
อาหารพวกผัดๆนะต้องเน้นไฟเป็นหลักใช่ไหมฮะ
จ้าให้มันร้อนให้มันไม่ติดกระทะ
อ่า พูดเสียงดังฟังชัดครับผมน่
อ่าพอแบนเลย
อ้าวมาเลยครับมาเลยครับจังหวะนี้ อ่าคุณต่ายฟินฟินนะ
จ้าครัวคุณต่ายฟินฟินค่ะ
ช้าหน่อย
อร่อยชัวร์
นี่ช้าหน่อย
อร่อยชัวร์จ้า
เออผมพูดปุ๊บก็ต้องทำเนี่ยเนี่ยผมชอบแต่ผมชอบผมชอบตรงนี้แหละ
ตรงไหนจ้า
ที่พูดแล้วตอบได้ไวเลยเดี๋ยวผมจังหวะนี้ผมชอบมากเลย อ่าฮะจังหวะนี้เราใส่ไข่ไปก่อนนะ
มันที่นี้นึง
โอ้โห นี่คือความน่ากินนะทุกคน
เป็นไงหอมไฟกระทะแล้วไหม
อุ้ยหอมหอมอยากให้มาเห็นจังเลยเนี่ยตรงเนี้ย
มาลองได้เลยจ้า
เอ้ยนี่ใส่ข้าวมาแล้วเห็นไหม โอ้โห เออ นี่แหละฮะนี่แหละฮะ อ๋ออย่าลืมไปกดติดตามของสาธุสดชื่นอาจารย์ม่อนฮะนี่จะใส่สามแพลตฟอร์มฮะตอนนี้ โอ้โหใส่ซอสฝาเขียวฮะ
ใส่ซอส อ่า
อืมแค่ฝาเขียวก็อร่อยแล้ว
แกงฝาเขียวก็หอมแล้วซอสพริกจ้า
เออหอม หอม
เห็นไหม
โอ้ยสุดยอดมากครับจังหวะนี้
น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลนิดนึงอ่า นี
ม่า
มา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 
อูมามินิดนึง
อุมามินี่ผงนัวผงนัวนี่เห็นไหมเห็นไหม โอ้โหเฮ้ยทำไวอ่ะ เฮ้ยมันไม่ช้านี่หว่ามันไวนี่
ลองจ้ะ
เฮ้ย ทุกคนครับ ไม่ได้ช้านะไวเขาทำไวมากเลยเฮ้ยไม่น่าเชื่อเฮ้ยโอ้ยหอมหอม อุ้ยจังหวะนี้หอมมากเลย โอ้ อืม อันนี้ก็เรียกผัดที่ข้าวเด้งเลยใช่ไหมฮะ
จ้า
โอ้ ไม่น่าเชื่อ โอ้ย ใส่ผักแล้วจังหวะนี้ครับโอ้
ดูปูดูปูดูปู
ยเดี๋ยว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 
ปูกล้ามอ่อนนะคะไม่ใช่ปูมีกล้าม
เฮ้ย เฮ้ย ถามอย่างจานนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สองร้อยยี่สิบ
โอ้ มามา อันนี้ผมไม่ตัดเลยครับผมไปแบบเรียวๆเลยฮะ จังหวะนี้โอ้โหอาหารแบบนี้ต้องอย่างนี้เลยฮะ อ่า อืมคุณต่ายฟินฟินช้าหน่อยอร่อยชัวร์
แซ่บ
อืมเสร็จแล้วหนึ่งจานเฮ้ยมันไม่ช้านะเนี่ย
จานใหญ่นะ
เออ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 ไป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 จังหวะนี้มาแล้วหนึ่งชามมาหนึ่งจานนะโอ้โห และจังหวะนี้ผมขอเข้ามาอยู่แบบตีท้ายครัวได้ไหมครับ
จ้าจ้า ได้
เฮ้ยผมเข้ามาท้ายครัวได้ด้วยเหรอ
ได้จ้าเต็มที่เลย
เออชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ครัวคุณต่ายฟินฟินจ้า
อ่าถ้าคนต้องการมานี่บอกเบอร์ได้นะครับบอกเบอร์เลยฮะ
ได้เลยจ้าศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งหกห้าห้าสองสี่เก้าหกค่ะ
เบอร์อะไรครับ โอ้โห
ติดต่อได้เลยจ้า
สุดยอด สุดยอดมากเลยครับผม
ยินดีให้บริการทุกคน
รักแล้วสุดยอดมากผมอะผมมองเห็นว่าสาวสวยขนาดนี้ใครนะ
จ้าแหมใส่ใจได้จ้า
เอ อจังหวะนี้โอ้หนึ่งจานผ่านไปโอ้โห
จ้า
ทำไมให้เยอะจังโอ้
จ้าและตามนี้นะตรงปกนะไม่จกตา
น้อยตองปกฮะเนี่ย
จ้าตรงปกไม่จกตา
เฮ้ยเฮ้ยจริงดิ
จานนี้จานมันเล็กไปด้วยจริงๆจานมันใหญ่กว่านี้แล้วมันจะอืม
เอาเหรอ เอาเอาเอามามามา
จ้าต่อไปเราจะทำต้มยำ
ต่อไปครับต่อไปครับไม่ได้ต้องตัดแล้วเฮ้ยแค่สี่นาทีนะเสร็จแล้วนะ เฮ้ย อันนี้ไม่ได้ช้านะมันเร็วนะเนี่ย
จ้า
เออ เอาไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวแวบไปนู้นเดี๋ยวว่าไปนู้นครับผมและนี่คือ
ต้มยำจ้า
ต้มยำครับต้มยำผัดเผ็ด หุยอันนี้อะไรครับใส่อะไร
น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผาโอ้ ทุกคนครับเราตีท้ายครัวได้เลยเนี่ย
จ้าไม่หวงสูตรไม่หวงสูตร
เออ ไม่หวงสูตรด้วยเหรอฮะ ที่ขายเมื่อกี่ปีครับเนี่ย
โอ้ยยี่สิบกว่าปีแล้วจ้ะขายตั้งแต่รุ่น
ยี่สิบกว่าปี
รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วค่ะ
โอ้ ไม่น่าเชื่อ เอาละเอาละจังหวะนี้เป็นไงครับพนักงานเสิร์ฟเป็นไงครับโหลูกค้าเยอะครับจังหวะนี้ฮะ อันนี้โอ้โห อะไรฮะน้ำจิ้มนะฮะเอามาทางนี้มาทางนี้โอ้ทางนี้เขาเร่งไฟครับอืม โอ้มามามา ไปเรื่อยๆครับจังหวะนี้ฮะจังหวะนี้น้ำเดือดแล้วใส่ครับโอ้โหนี่คือต้มยำใช่ไหมฮะ
ใช่จ้า
เฮ้ย มันไวขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ย คุณตาย
จ้า
คุณตายอายุสามสิบเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใครบอกว่าสามสิบฝ่าห้าสิบฝ่าแล้วจ้า
เอ้ยโอ้ ทำไมสาวสวยขนาดนี้
พูดไปอีกแล้ว
โอ้ยผมก็พูดเรื่องจริงอะ
เดี๋ยวจะอร่อยไม่อร่อยก็ต้องบอกมาชมนี่แหละ
นี่โธ ไม่ได้เลยครับ เนี่ยฮะ วันนี้ผมมาครบเซตครับผมตากล้องผมมาผมจัดการถ่ายเลยครับ โหเครื่องปรุงนี่ทุกอย่างทำไวมากฮะ นี่แบบ เขาเรียกว่าเหลาในตำนานนะเนี่ย
ไม่ลองไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่อันนี้อันนี้อะไรบอกผมอธิบายหน่อยมันคืออะไรมันมีอะไรบ้างในนี้
มาจริง กุ้งมา อ่ะ
กุ้ง
ต้มยำเนี่ยไอ้ต้มยำอ่านี่
อันนี้อะไรครับนี่อะไรครับ
ต้มยำรวมมิตรทะเล
โอ้ทำไมกุ้งตัวโตจัง
เราใส่ใจก็บอกแล้วทุกอย่างใส่ใจ
โอ้ใส่เลย
อ้าว
ใส่เลยโอ้โห โอ้ยมันสุดยอดเลยทุกคน โอ้
ใส่เลยเราทำไม่ได้ อ่า
มันสุดยอดเลย ไม่โอ้ทุกคนครับสุดยอดมากครับ มา ช้าหน่อยอร่อยชัวร์แต่ผมว่าไม่ช้าละอร่อยจริงๆครับ อะไรนะ
ถ้าคนเยอะจะช้านิดนึง
ไม่ช้าผมเชื่อว่าพี่เร็วสุดแล้ว
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่มีใครเร็วเท่าใต้ล่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมหามุมแบบนี้เลยเนี่ย
<laughs>
อ่านะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูป้ายร้านก่อนตอนนี้กำลังเสร็จแล้วครับ
จ้าชิมก่อน
และนี่คือป้ายร้านครับผมอ่านี่ไปร้านตัวร้านครับ
ได้อยู่
ร้านเล็กกระทัดรัดมากทุกคน เออไม่น่าเชื่อร้านเล็กมากเลยเนี่ยร้านเล็กแต่ว่าคุณภาพคับคับคับจอนะเนี่ย
ผัดชากระทะอยู่ฮะ
โอ้โห สุดยอดนะฮะ เฮ้ยจังหวะนี้ไม่ธรรมดา
เอานะผัดฉ่านะคะ
อืม เอาผัดชาเหรอแป๊บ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 หนึ่งจังหวะนี้ใส่น้ำมันลงไปครับผมนี่ผัดชาครับผมเร่งไฟให้เต็มที่ครับผมจังหวะนี้เร่งไฟเต็มที่แล้ว อ่ามีกระเทียมใส่กระเทียมเข้าไป โอ้โหสุดยอดมากครับ อันนี้สูตรอันนี้สูตรมาจากเมืองจีนใช่ไหมฮะ
ประเทศไทยเนี่ย
อะไรนะสูตรไทยโอ้
ประเทศไทยเนี่ย
ไม่น่าเชื่อจังหวะนี้ครับผมใส่ใส่โอ้ นี่ครับผัดชาโอ้โห อืม โอ้โห โอ้ย โอ้ย ทุกคนอันนี้เขาเรียกว่ารสชาติอร่อยใช่ไหมพี่ตาย
ได้เลย
อร่อยไหมรสชาตินี้โอ้ดูดูดู โอ้ยโอ้ยทุกคนต้องมาดู อุ้ย นานมากเลยผมไม่เคยแบบเจออาหารแบบนี้เนี่ยโอ้ดูควัน โอ้โห ควันไม่ธรรมดาครับผม โอ้ โอ้ย มา โอ้โหทุกอย่างต้องเน้นไฟใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
โอ้สุดยอดมาก มามามา ฟินฟินเลยฮะ อันนี้ผมว่ามันฟินจริงอ่ะ
<laughs>
เอ้ยผมว่าฟินนะเนี่ยผมฟินเลยจริงๆนะ เออผมว่าฟินเลยอันเนี่ย
คุณจะดู
ทุกคนดู วัตถุดิบนี่สุดยอดมาก สดจากทะเลเพราะอะไรนู่นทะเลอยู่นู่นขึ้นมาปุ๊บมาลงกระทะปั๊บเลยใช่ไหม
ได้เลยใช่แล้ว
เออโห
หนึ่งอ่ะ
คนครับทะเลอยู่ข้างหลังครับขึ้นจากทะเลปุ๊บลงกระทะปั๊บเลย
จ้านะครับ
เฮ้ยพี่จัดจานสวยขนาดนี้เหรอ อร่อยจริงไม่จกตาใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้ ราคาไม่แรงนะฮะ อันถือว่าว่าช้าหน่อยอร่อยชัวร์ ผมบอกเลยว่าคุณต่ายนี่สุดยอดเพราะว่าผมเนี่ยตั้งแต่สมัยตอนนั้นนะที่มาอร่อยมากผมบอกผมไปไหนก็ติดใจอ่ะ อืม โอ้โหจังหวะนี้ครับ หนึ่งจานเสร็จอีกแล้วอ่าต้มยำก็เสร็จแล้วอ่า
นี่ก็เหลือเหลือยำจะให้น้องน้องทำก็ได้ค่ะ
โอ้ อ่ายำลูกน้องทำขอขอขอไม้ขอไม้ครับขอไม้ครับอ่าต่อไปยำครับต่อไปยำคนไหนทำยำครับผมให้ไวครับให้ไวครับผม
อ่า น้ำน้ำยำเราปรุงไม่ได้
น้ำยำปรุงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะมามามา อันนี้เราใส่อะไรครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตติดติดไมค์ครับผม
ครับผม
อ่าขออนุญาตติดไมค์ครับผมอ่าโอเคครับต่อครับอันนี้คือคืออะไรครับผม
ที่ใส่ลงไปเมื่อกี้นะ
ที่ใส่ลงไปคืออะไรครับ
น้ำตาลกับผงชูรสครับ
โอ้ เขาเรียกว่าผงนัวนัว
ครับ
อ่าผงนัวโอเคครับผม มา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 
ได้เลย
อ่ามาครับผมมาครับผมจังหวะนี้ครับโอ้ทำไมกุ้งมันโตมันโตจัง จริงวะเนี่ย
จริงครับจริง
เออลูกน้ำลูกน้ำ มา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  โอ้มาจังหวะนี้ครับผม อันนี้เชฟเชฟชื่ออะไรครับเชฟ
แจ็คครับผม
เชฟแจ็คเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
ผมเหรอครับ
เป็น
ปากเซครับ
ปากเซ
ครับผม
คนลาวป่ะนี่
ครับผม
โอ้ ลาวเนาะแต่ว่าสูตรสูตรอาหารที่สุดยอดมากจังหวะนี้ฮะจังหวะนี้อธิบายผมหน่อยครับคืออะไรครับจังหวะนี้เราใส่ครับ
ครับ น้ำเราต้มเราต้ม
น้ำเราเราต้มแล้วเราก็ทำให้มัน
ต้มจะลวก
มันโมโหใช่ไหม
ครับ
ให้โมโหคืออะไรเดือดใช่ไหม
ครับ
อ่าโหยจังหวะนี้เป็นไงครับ นี่ผมถ่ายสิบนาทีเนี่ยอาหารนี่ไวมากนะผมบอกเลยว่าร้านอื่นนี่สู้ร้านนี้ไม่ได้นะผมจะบอกไว้ก่อนนะ ทุกคนครับผมกล้าการันตีเลยไม่ช้าอันนี้เร็วมากจริงเดือดแล้วเห็นไหมโอ้จังหวะนี้เดี๋ยวนะชื่ออะไรทำมากี่ปีแล้วครับ
สองปีกว่าๆครับ
สองปีกว่าๆอันนี้ขอแบบลีลาแบบสุดยอดได้ไหม ทำทำแบบลีลาหน่อยอ่ะจังหวะนี้ฮะ อ่า มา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  เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ต้องลวกใช่ไหม
ลวกครับลวกให้สุกแล้วก็
ลวกขอแบบลีลาแบบขั้นเทพได้ไหมแบบหย่อน
<laughs>
ดูลีลาหน่อย ดูตำตำแหน่งพ่อพ่อครัวนะฮะเอานะซุ่มโอ้โหใส่เข้าไปแล้วจังหวะนี้ฮะ นี่คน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 เลยคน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 เลยใบเจียมจนนะครับนี่คือสตรีทฟู้ดเมืองไทยนะครับผม
ครับ
ภาคโดยอาจารย์ม่อนฮะมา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 ดูต่อ อืม เป็นไงฮะ อันนี้คือเจ้าของร้านครับแนะนำนะเจ้าของร้านเจ้าของร้าน
อ่าเชิญเลยค่ะ
อ่า
ได้เลย
มา
เสียบริการจ้ะ
สดจากทะเลเพราะตรงนู้นคือทะเลเสร็จปุ๊บมาลงเตาเลยอ๋อสั่งตรงจากทะเลลงเตาอันนี้ใส่อะไรครับ
ผงชูรสครับนิดนึงนิดนึงครับน้ำตาลนิดนึง
อ๋อ อ๋อนัวๆหน่อยนะฮะ โอ้โหจังหวะนี้เนี่ยเป็นรายการแรกที่เรามาตีท้ายครัวจะบอกให้เนี่ย
ตาล
มาจังหวะนี้ ผมชอบแบบเรียวๆฮะ อ่าคนคนคนเลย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 มามามาเฮ้ยเฮ้ยเดือดเดือดเดือด มันโมโหนี่เนี่ยจะบอกให้มันเดือดแล้วมามามาจังหวะนี้ฮะแล้วทำไงต่อครับเท โอ้นี่คือการเอาเอาเอาวัตถุดิบออกมาเฮ้ยมันเด้งมากทุกคน
ครับ
เฮ้ยมันเด้งจริง อันนี้อันนี้ยำแล้วโอ้เอาละจังหวะนี้เทใส่เลยครับผม
ครับผม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาละฮะ เฮ้ยเราสั่งได้ไวขนาดนี้นะไม่ช้านะครับ มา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  มา อย่างนี้เร็วมากครับ ผมนี่ชอบจังหวะนี้จริงๆเลย อ่าเห็นไหม น้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไร อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนไมค์ก่อนชื่ออะไรนะ
ชื่อบอย
บอย
ครับ
บอยเรียนเรียนจบยัง
อยาก
บอยเป็นคนที่ไหน
เป็นน้องพี่แจ็ค
ฮะ
เป็นน้องพี่แจ็ค
น้องพี่แจ็คเป็นคนประเทศไหนครับ
ลาว
ประเทศลาวเนาะอ๋อโอเค อันนี้เป็นพ่อครัวสุดๆเลยครับผมสุดยอดมากครับทำอาหารได้ไวเกินฮะสุดยอดครับร้านคุณต่ายฟินฟินช้าหน่อยอร่อยชัวร์แต่ผมว่ามันไม่ช้านะผมจับเวลาเลยนะผมถ่ายมาไม่ถึงสิบสามนาทีเสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วครับ
โอ้โหอ่ะขอไมค์ครับขอไมค์ฮะ จังหวะนี้ผมไปต่อเลยครับจังหวะนี้ผมมาแล้วฮะ นี่ฮะนี่ฮะ มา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  ปึ๊บ นี่ฮะ โอ้โห มาตรงนี้ฮะ
เราจะเอาได้ signature เลยปลาทอดราดน้ำปลาจะรอไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะรอปลาทอดราดน้ำปลาไหมคะ
เดี๋ยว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 ถามถามคุณต่ายก่อน เมื่อกี้คุณต่ายบอกว่าอะไรครับผม
signature ที่ร้านคือปลาทอดราดน้ำปลา
มีไหม
มีจ้ะเดี๋ยวจัดให้รอสักครู่
จัดไป
อันนี้ใช้เวลานิดหนึ่งรอสักครู่ค่ะ
ครับผมครับผม
อ่าแจ็คปลาทอดน้ำปลาหนึ่งตัวลูก
อ่ามาครับมาครับเดี๋ยวผมจัดการให้เลยครับนี่เดี๋ยวต้องให้พี่ต่ายไปพูดเลยนะพูดให้ผมหน่อยว่ามันคืออะไรครับผม
จ้าโอเค ได้จ้า ได้ค่ะ
อ่า จังหวะนี้เราอยู่การทอดปลาครับนี่ครับผมขออนุญาตเหน็บไมค์ก่อนฮะโอ้โห นี่อันนี้ signature คืออาหารขึ้นชื่อของร้านร้านอะไรครับเราอยู่ครัวอะไรครับ
ครับผม พอคุณไทยครับ
ครัวคุณต่ายฉายา
พอคุณตายฟินฟินครับ
อ่าช้าหน่อยอร่อยชัวร์อันนี้คือเมนูที่เป็น
<laughs> ครับ
signature เขาว่า signature คือขึ้นหน้าขึ้นตาใช่ไหม
ครับผม
เฮ้ยอันนี้คือปลาอะไรกันเนี่ย
ปลากระพงครับผม
ปลากระพงทอดอะไรครับ
ทอดราดน้ำปลาครับ
ทอดราดน้ำปลาโอ้โหแล้วจังหวะนี้โอ้โห
ครับผม
การจัดจานสวยงามทุกคน เฮ้ยไม่น่าเชื่ออร่อยจริง ยังไม่ได้ชิมนะแต่รู้อร่อยเรารู้ว่ากลิ่นมันอร่อยไง เออ เรารู้อร่อย เออ นี่เห็นไหมเห็นไหม อืมเห็นไหม โอ้สุดยอดมากครับจังหวะนี้ แล้วพี่เชฟก็ค่อยๆไหมค่อยๆเอาน้ำมันชโลมฮะ อ่าเห็นไหม โอ้โหจังหวะนี้เป็นไงฮะเดี๋ยวเราตัดมาที่โต๊ะกันเลยดีกว่าครับผมไปดูกันที่โต๊ะเลยครับผม และจังหวะนี้กำลังเอา ซอสราดโอ้โห มันซอสสูตรพิเศษไหมครับเนี่ย
บอกใครไม่ได้
บอกใครไม่ได้ด้วยสูตรพิเศษมากเลย โอ้ Signature ของร้านครัวคุณต่ายครับ คุณต่ายฟินฟิน ช้าหน่อยอร่อยชัวร์แต่ผมมาถ่ายเนี่ยไม่ช้าครับผม เออคุณผู้ชมครับแล้วจังหวะนี้เรามาดูกันฮะโอ้มันสุดยอดมากครับนี่ราดไปแล้วครับสุดยอดมากครับ และแล้วอาหารของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ
ใช่จ้า
กับครัวคุณต่ายนี่ ครัวคุณต่ายฟินฟินช้าหน่อยอร่อยชัวร์อยู่ตรงข้ามโรงแรม
บางแสนเฮริเทจค่ะ
อ่าแม่ครับดูหน่อยครับเมนูอันไหน อธิบายให้ผมหน่อยครับจังจังหวะนี้ฮะ
อ่ะอันนี้คือข้าวผัดปูนะคะ
ข้าวผัดปู
อ่า
อ่า
อันนี้คือยำรวมมิตรทะเล
ยำรวมมิตรทะเล
อันนี้คือต้มยำรวมมิตรทะเล
ต้มยำทะเล
ปลาทอดและน้ำปลา signature ที่ร้านเลยอันนี้จ้ะ
อุ้ย อันนี้ต้อง signature เลย
จ้า
รสชาติต้องดีแน่ๆ
จ้ะแล้วก็มีผัดชาทะเลค่ะ
ผัดชาทะเล
จ้า
โอ้โห
ลองกินได้เลยจ้า
เดี๋ยวหนูจะลองชิมแล้วนะ
ได้เลย
โอ้ มาจังหวะนี้เดี๋ยวลองชิมกันครับครับ
กินอะไรดีลูก
หนูว่า อะไรก่อนก็ได้แม่อ่ะ
อ่ะข้าวผัดปูร้านแม่ signature ที่ร้านข้าวผัดปูอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
เป็นไงลูก
ข้าวนะฮะข้าวผัดจะร่วน มีความร่วนนะฮะ มีความร่วน ไม่แฉะ ไม่แหะมีความร่วน แล้วก็เมื่อตักมามันจะมีกลิ่นปูครับ อ่าข้าวผัดปูคือต้องมีกลิ่นปู
แล้วเป็นไงรสชาติ
อร่อยอันนี้อร่อยเพราะไม่ข้าวผัดในร่วนแห้ง ไม่แฉะ
ไม่มัน
ไม่มันด้วยอันนี้ไม่เลี่ยนครับดีมากครับผมจังหวะ
อ่ะ ใช่อ่ะ ทีนี้มาชิมปลา
ชิมปลา
ชิมปลา
เอาปลากระก้องเข้ามาใกล้ๆครับผมอ่า
อ่ะใกล้ๆจ้า
อ่านี่ปลาครับ
มันร้อนอยู่ปะ
นี่ยามค่ำคือแบบงานฮันนีมูนนะเนี่ย
อ่ะ
อ่า
มันร้อนหรือเปล่า
อ่าลองดูได้เลยแม่
อ่า เป็นไงลูก
ปลา รสชาติเขาคือจะกรอบนอกนุ่มใน แล้วซอสที่ราดมาเนี่ย จะมีความเค็มหวานไปปลายคืออันเนี้ยรสชาติเป็นอาหารสุขภาพเลยอันเนี้ยผมผมแนะนำนะ อันเนี้ยดีเพราะว่าเขาจะมีความกรอบเพราะว่าทอดในอุณหภูมิที่ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยองศาเพราะว่าจุดเดือดของน้ำมันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบองศาเนี่ย อุณหภูมิน้ำมันเนี่ยกำลังดีแล้วก็ทอดด้วยไฟกลาง เพราะว่ากรอบนอกและนุ่มในแล้วก็ซอสที่ราดออกมาเนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นซอสที่สูตรเฉพาะจริงๆเพราะว่าการที่จะทำอ่าปลาทอดราดน้ำปลาได้อร่อยเนี่ยบางบางบางที่บางแห่งผมไม่ได้บอกใครจะเค็มโดดเลยแต่เนี่ยคือจะมีความหอมของปลาก่อนแล้วก็จะมีเค็มเค็มมันจะมีความหวานของปลาเพราะว่าถ้าปลาสดเนี่ยจะมีความหวานมาก
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้ผมแนะนำเลยอันนี้ดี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 ครับผม
ใช่ ใช่
อ่า
อ่านี่อะไรดีอ่าต้มยำ
ต่อมาต่อมาครับผม ต้มยำฮะต้มยำ
ปลาหมึกแล้วกันเนาะ
อ่ามาแล้วลองดู อืมสดจากทะเลจริงๆอันนี้ผมบอกเลยฮะ
ใช่อ่า
อันนี้ผมอันนี้ผมการันตีเลยฮะ
หาปลาหมึกไม่เจอแล้ว
เฮ้ยแม่โหปลาหมึกเยอะเลยนะนะจังหวะนี้ฮะ
ไม่ใช่มันอยู่บนแอบอยู่อ่ะ
มันแอบได้อ่ะลองดูลองดู
อ่ะ อ่ะอันนี้ต้มยำรวมมิตรทะเลนะจ๊ะ
อันนี้ ต้มยำรวมมิตรทะเล หมึกมีความเด้งนุ่ม ต้มยำจะมีความเปรี้ยวครับ มีความเปรี้ยวแล้วก็มีรสชาติแบบเปรี้ยวเผ็ดหวานปลาย อันนี้คือรสชาติของต้มยำแล้วก็รสสัมผัสของเขานี่อร่อย ต้องลอง อันนี้ต้องลองเป็นอีกหนึ่งเมนูอ่ะ
ใช่
ผมว่าอันเนี้ยเป็นเมนูที่เรียกน้ำย่อยได้มากครับ
อ่ะ
ถ้าเราทานตัวนี้ก่อนนะแล้วเราทานข้าวได้เยอะเพราะเป็นความเปรี้ยวของต้มยำเนี่ยสามารถที่จะเรียกน้ำย่อยทำให้เจริญอาหารได้มากขึ้นอ่า
ใช่ นี่มา
นะฮะ
ยำรวมมิตรของเราบ้าง
อืม
อุ้ยลงกุ้งกุ้งกระโดด
อืม กุ้งกระโดดได้ฮะไม่เป็นไรฮะ
อ่ะแกะอันนี้ไง
ไม่เป็นไรแม่
แกะแม่ ตัวใหญ่นะอ่านี่ยำรวมมิตร
ไม่ใช่ อืม
กุ้งตัวใหญ่ไปเลย
กุ้งสดมาก
สดที่ร้านใช้กุ้งสดจ้ะกุ้งเราจะซื้อวันต่อวันเลยไม่มีแบบว่าจะค้างหลายๆวันไม่มี
เมื่อกี้ เนี่ยถ้ากุ้งสดอ่ะตามสังเกตแล้วเข้าไปแบบจะมีความหวานความเด้งของกุ้ง กุ้งเนี่ยที่สดจริงๆอ่ะถ้าบางที่ไม่สดเข้าไปจะนิ่มเลย
ใช่ ใช่แล้วน้ำมันเนื้อมันจะยุ่ยยุ่ย
ใช่
ที่ว่าถ้าสดแล้วมันเนื้อมันจะเหนียวเหนียวนะ
อันนี้เข้ามาใกล้กล้องอันนี้ผมผมผมก็ว่าสดจริงครับร้านนี้ผมผมผมการันตีเลยผมไม่ได้มโนไม่จกตานะอันนี้คือเรื่องจริงคุณมาคุณก็เจอแบบนี้ฮะคุณเจอแบบนี้เลยคุณสั่งแบบนี้แล้วราคาไม่แรงครับผมบอกเลยเลยไม่แรงนะฮะ
อ่ะ ใช่ อ่าอ่ะอันนี้มาผัดชาจานสุดท้ายอ่ะมา
นะฮะผัดชาโอ้จะสุดท้ายแล้ว
ผัดชา
อ่า
อ่ะอันนี้เอาลูกชิ้น
ของลูกชิ้น
ปลาเยาวราช
อ่าโอ้นี่
อ่ะเอานะ
ของเยาวราชเหรอฮะ
ใช่ลูกชิ้นปลาเยาวราชแท้นะจริงๆอืมรสชาติเป็นไง
เฮ้ย อืม อันนี้ของเยาวราชจริง
ใช่
ของเยาวราชอะลูกชิ้นปลาจะไม่มีคาว
ใช่ไม่คาว
ไม่คาวมีความหวานคือปลาถ้าทำดีทำสดอ่ะของเขามันจะหวานมากแล้ว
ใช่ค่ะ
รสสัมผัสเวลาเคี้ยวไปอ่ะเขาจะมีความนุ่มแล้วก็มันจะมีรสชาติของปลาออกมา
ใช่ค่ะ
คือคุณต้องลองเองอ่ะ
ใช่ต้องมาลองอะค่ะ
ถ้าถ้าถ้าไม่ลองเราจะไม่รู้เลย
ไอ้พูดไปก็เหมือนว่าเหมือนแบบเหมือนรีวิวอะไรเงี้ยแต่ที่จริงไม่ใช่มันต้องมาลองเอง
ใช่มารีวิว ต้องลองอันนี้ต้องลองอันนี้นี่อันนี้แนะนำเลยนะแนะนำเลยแนะนำฮะแล้วที่สำคัญครับสำหรับใครต้องการตามรอยอาจารย์ม่อนมานะ
ใช่ อ่า
มาเลยครับครัวคุณต่ายฟินฟินช้าหน่อยอร่อยชัวร์แต่จริงๆแล้วไม่ช้าครับอยู่ตรงข้ามโรงแรมอะไรครับผม
บางแสนเฮริเทจค่ะ
บางแสนเฮอริเทจครับขอบคุณครับแม่ครับขอบพระคุณมากครับครับผม
ขอบคุณค่ะ